อ่าบอกได้ครับ
Nakara สกินแคร์ค่ะ
นาคราสกินแคร์
ครับ
หมดหมด
ลุงพล นะครับลุงพลได้ใช้เป็นคนแรกนะครับสำหรับนะครับจะลองดูลุงพลใช้
อ่ะแล้วไม่
ใช้ใช้นานประมาณหนึ่ง
แล้วไม่มีให้ยูทูบเบอร์ลองใช้ดูเหรอครับ
นานไหมคะกว่าจะเห็นผลหรือแล้วแต่สภาพ
ก็ ถ้าสภาพหน้าไม่เป็นเยอะก็ประมาณ
สภาพหน้าพี่ก็คงปี
ประมาณกระปุกสองกระปุกก็เริ่มจะเห็น
อ๋อ
โอเค
ครีมหน้า
ราคา
หกร้อย
ราคาก็ใช้ได้อยู่
ราคา
ถ้าราคานี้โอเค
มีสบู่ด้วยแล้วก็มีครีมทาด้วยไม่ต้องรองพื้นนะครับ
ธรรมชาติครับธรรมชาติ
ในกล่องนึงจะมี
สาวๆแอดทั้งหลายนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ
สบู่แล้วก็ครีม
สบู่แล้วก็ครีมทาเช้าเย็น
ด้านในแกะดูได้นะลุงแกะดูได้
แกะดูได้นะแกะดูได้
มีกระปุกแล้วก็สบู่
อันนี้สกัดจากธรรมชาตินะคะไม่มีสารสเตียรอยด์
โอ้กล่องสวยมาก
แน่นอน
การันตี
สบู่ก็จะมีตัวแบรนด์
สวยมากสวยมาก
ตัว เอ็มก็จะเป็นแบรนด์ Nakara
อันนี้จะแถมให้ปกติก็จะเป็นแค่ครีม
แค่ครีมตัวเดียวใช่ไหม
เราแถมสบู่
อันอันนี้อยู่ในกล่องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในกล่อง
ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้
แบรนด์นักนักลา
หน้าเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะรับประกัน
หาซื้อได้ที่ไหนครับ หาซื้อได้ที่ไหนครับ
หาซื้อได้ที่ไหนก็ ติดต่อไอเดีย ติดต่อลุงพลก็ได้
ติดต่อชัยพลวิภานะครับ มีเจ้าเดียวนะครับ
มีนี่ไหมครับ มีเบอร์โทรไหมครับ ติดต่อที่เบอร์โทรฝากเบอร์โทรก็ได้ครับ
เออ
เอาเบอร์โทรได้ครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดหนึ่งเก้า
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสี่สองหก
อีกรอบครับอีกรอบ
ศูนย์แปดสามศูนย์แปดหนึ่งเก้าสี่สองหกค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
จดไม่ทันบอกด้วยนะครับ จะได้จะได้ย้ำเบอร์โทรนะครับเบอร์ติดต่อที่เจ้าของแบรนด์เลยนะครับ
อีกรอบนึงนะ
ครับ
ศูนย์แปดสามศูนย์แปดหนึ่งเก้าสี่สองหกค่ะ
แล้วไม่มีให้ทีมยูทูบเบอร์ใช้มั่งเหรอครับ
มีครับมีครับเดี๋ยวให้แจก
อ๋อมีแจกนะ
เราไปแจกกัน
อันนี้เจ้าของแบรนด์ไม่ใช่เหรอเนี่ย
เอานี่ครับผมคนขับรถครับ
อ๋อครับคุณขอรถนะนี่เจ้าของแบรนด์นะฮะโอ้นะครับ
เราไปแจกที่ห้องอ่านเดี๋ยวแจกห้องอ่านครับ
เออแจกแจกที่ห้องอัดนะอ่ะเดี๋ยวได้ได้ได้ใช้ทุกคนนะสำหรับทีมงานยูทูบเบอร์นะฮะได้ใช้ทุกคนนะฮะ อ่ามาฝากนะฮะ
อันนี้เขา
ครีม
ทางที่ครับให้ผมลองใช้ดู
เอามาใช้นะครับ ยังไม่ได้เป็นอะไรเนาะ
เอาเป็นอ่าสปอนเซอร์ห้องอัดครับห้องอัดให้กับลุงพล
เป็นส ปอนเซอร์อ๋อ
อ่าเป็นสปอนเซอร์ห้องอัดให้กับลุงพลนะครับแล้วก็
ในทริปนี้ในทริปนี้
ใช่
เพลงนี้
สปอนเซอร์นะครับ ยังไม่ได้เป็น
ยังยังลุงลุงเองก็ยังไม่ได้เป็นอ่า
พรีเซนเตอร์
ยังไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์
นะครับ
แบรนด์นี้แบรนด์นี้เป็นเป็นสปอนเซอร์ให้
แนะนำว่า
ให้เข้าห้องอัดให้กับลุงพลเออนั่นแหละ
อ่าความแตกต่างมันจะเกิดขึ้น เปลี่ยนแปลงได้ขนาดไหนเราต้องลอง
ทางแบรนด์เขาก็จะให้ยูทูบเบอร์ไปใช้ด้วยนะคะมีมีผลยังไง
แค่เอามาให้ลองใช้เนาะ
ก็เจ้าของแบรนด์บอกว่าใช้ประมาณสองกระปุกก็จะเริ่มเห็นผล
อืม ใช้สองกระปุกนะฮะ
เข้ามา
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้องยู